ขบวนจากโรงเรียนม่วงสามสิบอัมพวันวิทยาในขบวนแห่เทียนเข้าพรรษาปีนี้ เป็นขบวนที่เกิดจากความร่วมมือร่วมใจของชุมชน บ้าน วัด โรงเรียน ที่ร่วมกันสืบสานตำนานสร้างเมืองม่วง30อวดสู่สายตาชาวไทยและชาวโลก
ท่ารำนะคะเราก็จะเน้นถึงความเป็นอีสานนะคะด้วยความเป็นอีสานเราก็จะเป็นวาดฟ้อนก้มต่ำลำกว้างไม่ห่วงตัวนะคะก็จะมีแปรตีท่าตามท่าเนื้อร้องที่เป็นกล่าวถึงองค์ท่านที่เป็น เจ้าราชวงศ์ก่อนที่จะมาถึงเมืองม่วง30ก็จะแปรบทตีบทตามเนื้อร้องค่ะ
กระบวนการคัดเลือกนะคะ ตอนนี้ผ่านไป 3 รอบแต่ว่าได้ตัวจริงแล้วนะคะ โดยจะมีนโยบายจากท่านผู้อำนวยการนะคะ จะให้ คุณครูที่ปรึกษาส่งตัวแทนนักเรียนแต่ละห้องเฉพาะม.ปลายนะคะ ห้องละ 5 คนเสร็จแล้วคุณครูก็จะมาคัดเลือกกัน โดยคุณครูกลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะนะคะ ทีนี้ตอนนี้ก็ได้จำนวนนักแสดงที่ครบแล้วค่ะ 88 คนในขบวนปีนี้ซึ่งก็จะฝากกับท่านผู้ชมนะคะ ถ้าสมมุติว่าอยากจะซ้อมตามต้อง
ก้มต่ำลำกว้างที่เป็น
ค่ะ
ความเป็นเอกลักษณ์ของอีสานเรานะคะเตรียมพร้อมไว้เลยค่ะ
แล้วก็มาร่วมสนุกกันในปี 2567 นี้ค่ะ
นอกจาก ขบวนจะมีท่ารำมีนางรำนะคะมีดนตรีอะไรอย่างนี้ก็จะมีองค์ประกอบศิลป์ที่ขาดไม่ได้เนาะก็ เรื่องราวของ องค์ประกอบศิลป์ที่จะถูกจัดในรถอย่างเงี้ยนะคะก็อาจจะสอดคล้องกับท่ารำเพลงดนตรีอันนี้ก็จะใส่ในเรื่องของความเป็นอีสานเข้ามาเกี่ยวข้องอย่างเงี้ยค่ะทั้งวัสดุอุปกรณ์ก็จะมีความเป็น นำเอาของสัมมาชีพของชาวอีสานอะไรแบบเนี้ยค่ะเข้ามาตกแต่งด้วยแล้วก็ ส่วนของจริงจะเป็นยังไงก็อยากให้ฝากชมในวันจริงด้วยค่ะ
คุณครูผู้ฝึกซ้อมเล่าให้เราฟังว่า นอกจากภาพเบื้องหน้าที่เราจะได้เห็นในงานวันจริงอันงดงาม เบื้องหลังที่ทำให้อบอุ่นใจอย่างมาก คือการได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากอำเภอม่วง30 วัดหนองขุ่น และเทศบาลตำบลม่วง30 ขบวนในปีนี้จึงเป็นขบวนของชาวอำเภอม่วง30อย่างแท้จริง
โรงเรียนเรามีความรู้สึกว่าภูมิใจมากที่เป็นโรงเรียนที่ได้รับคัดเลือกให้เข้าสู่การแสดง แล้วก็ชุมชนจะสนับสนุนอย่างเต็มที่
ได้รับความสนับสนุนจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ
ค่ะ
ซึ่งมีทั้งหมด 14 ตำบลนะครับก็ได้
ใช่ค่ะ
สนับสนุนในส่วนของงบประมาณนะครับ แล้วก็มีทางพี่น้องประชาชนได้ร่วมกันนะครับได้ร่วมด้วยช่วยกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ มาบริจาค
มาจัดตั้งเป็นงบประมาณที่จะมาส่งเสริมให้ขบวนของเรานี่มีความยิ่งใหญ่อลังการนะครับ
ค่ะ ค่ะคือองค์การบริหารส่วนตำบลต่างๆจะส่งงบเข้ามาช่วยส่วนหนึ่งแล้วเป็นงบของโรงเรียนส่วนหนึ่งบริหารจัดการดูแลเด็กอิ่มท้องยิ้มได้ในการแสดงปีนี้จัดเต็มมากๆเพราะเราเป็นน้องใหม่ในวงการก็ว่าได้
ปีนี้เพลงและดนตรีของโรงเรียนม่วง30อัมพวันวิทยา ถือว่าทำได้โดดเด่น บุคลากรซึ่งเป็นศิษย์เก่าและมาเป็นครูดนตรีที่นี่ ได้นำความรู้ที่เรียนมาต่อยอด จับมือคณาจารย์ เรียบเรียงเสียงประสานได้ดนตรีสุดเพราะ เตรียมเข้าไปนั่งในใจผู้ชมอีกหนึ่งขบวน
สำหรับดนตรีปีนี้นะครับ จากที่ผมได้มาเป็นครูอัตราจ้างปีแรกนะครับ ผมได้จบมาจากมหาวิทยาลัยมหาสารคามนะครับ ได้นำดนตรีเกี่ยวกับ วัฒนธรรมอีสานของมหาสารคามกับจังหวัดอุบลนะครับ มาเรียบเรียงประสานเสียงใหม่นะครับ เพื่อ ได้มาร่วมขบวนแห่เทียนของอุบลปีนี้ครับ
ส่วนของเนื้อร้องทำนองนะครับ ได้รับโจทย์ให้เล่าเรื่องประวัติอำเภอม่วง และก็เชิญชมเชิญเที่ยวอำเภอม่วง 30 ครับ โดยเลือกลายขับนาคสะดุ้ง และก็ลาวสมเด็จเข้ามา โดยมีทำนองที่อ่อนหวาน โดยมีทำนองที่ไพเราะนะครับ แล้วก็ปิดท้ายด้วยลำเพลิน ก็คือลำเพลินเชิญเที่ยวอำเภอม่วง 30เป็นจังหวะที่สนุกสนานครับ อยากให้ทุกคนลองได้ฟังกันดูครับ
ขณะที่การฟ้อนรำเด็กๆซุ่มซ้อมกันหนักมาก ด้วยใจรักเป็นทุนเดิม ทำให้ทีมงานเราเห็นถึงความทุ่มเท ความมุ่งมั่น และความภาคภูมิใจ ที่น้องๆได้ร่วมสืบสานงานประเพณีแห่เทียนเข้าพรรษา งานประจำปีของจังหวัดอุบลราชธานี
ภาคภูมิใจครับที่โรงเรียนได้เปิดโอกาส ให้ LGBT ทุกคนได้มา ร่วมขบวนแห่เทียนในปีนี้ครับ
ค่ะ หนูก็รู้สึกภาคภูมิใจมากนะคะ ที่ได้เป็นตัวแทนของอำเภอม่วง 30 ไปรำในขบวนแห่เทียนอุบลราชธานีค่ะ พวกหนูซ้อมหนักกันมาก ๆ เลยค่ะ แล้วก็เหนื่อยมากด้วย ก็ขอให้ทุกคนไปร่วมเป็นแรงเชียร์แรงใจให้พวกหนูด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ได้เห็นความตั้งใจของน้องๆ ทั้งนักดนตรีและนักแสดง เห็นความเอาใจใส่ของบุคลากร รวมถึงการสนับสนุนของคนในชุมชน จึงอยากเชิญชวนทุกคนมาร่วมชมและส่งเสียงปรบมือดังๆเชียร์น้องๆ ในวันที่ 21 กรกฎาคม 2567 ขบวนที่ 15 ม่วง 30 อัมพวันวิทยา เทิดพระเกียรติ 72 พรรษา เมืองเทียนเมืองธรรม งามล้ำเมืองสี่แสง